สวัสดีครับ มาพบกับห้องเรียนครูติ๊กนะครับ วันนี้ห้องเรียนครูติ๊กก็จะขอแนะนำวิธีการทำให้ Search Engine อย่าง Google เนี่ยนะครับ ค้นหา Google Site ของเราเจอนะครับด้วยวิธีง่ายๆนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับครูติ๊กก็ได้แนะนำวิธีการสร้าง portfolio ด้วย Google Site หรือสร้างเว็บไซต์ง่ายๆด้วย Google Site มาแล้วนะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราไปแขวนไว้บนเว็บบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เราอยากจะให้คนที่เข้ามาใช้งานนะครับ search หาเจอบน Google ซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะครับ เราต้องมีวิธีการเซตค่าหรือตั้งค่าง่ายๆ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้นะครับ ก่อนไปรับชมวิธีการ นะครับ ก็ฝากไว้เช่นเคย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับวิธีการทำให้ Google ค้นหา ไซต์ของเราเจอนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เคยทำเว็บไซต์ด้วย Google Site มาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องการอยากจะให้ Google นะครับค้นหาเว็บของเราเจอใน Google Search นั่นเองนะครับ ก็จะต้องมีวิธีขั้นตอนนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาทำกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เปิด Google Site ของเรานะครับ ซึ่งเป็น New Site นะครับ เป็นแบบใหม่ขึ้นมาที่เราสร้างกันมา ในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้สร้างเว็บไซต์กันจนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการเผยแพร่ ไปตาม แอปพลิเคชันต่างๆ หรือโซเชียลต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่สนใจหรือนักเรียนนะครับเข้ามา เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะให้ Google นั้นนะครับสามารถ search เห็นนะครับ เว็บไซต์เราได้เนี่ยก็จะมีวิธีดังต่อไปนี้นะครับ เราก็ไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราทำการ เผยแพร่แล้วนะครับ เราก็จะได้ลิงก์ตรงนี้มานะครับ เราก็ลองทำการ Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปเปิดที่เว็บไซต์ใหม่นะครับ ไปเปิดที่ URL ใหม่ กด Enter ลองดู สังเกตนะครับ คำว่าหน้าแรกตัวนี้มันพวก วรรณยุกต์สระอาจจะไม่โชว์นะครับ อาจจะเป็นหน้าแรกตรงนี้ครับ หน้าแรก เพราะนั้นเราก็มาแก้ไขก่อนนะครับ เพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้ตั้งค่าขั้นสูงนะครับ เราก็มาที่ติ๊กที่หน้าแรกนะครับ จากนั้นที่จุด3จุดตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไป ตรงคำว่าคุณสมบัตินะครับ คลิกเข้าไปที่ตรงคุณสมบัตินะครับ ตรงขั้นสูงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เรายังไม่ได้ใส่ เส้นทางที่กำหนดนะครับ เขาก็จะเอานะครับว่าหน้าแรกเราไปใช้งานแต่ว่าพวกสระนะครับวรรณยุกต์ต่างๆจะไม่ไปดังนั้นเนี่ยเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับใส่ชื่อภาษาอังกฤษว่า index ก็ได้นะครับ นี่นะครับ index เสร็จแล้วลองกดเสร็จสิ้นนะครับนี่ นะครับต่อไปแล้วเนี่ยเขาก็จะ โชว์ขึ้นมาว่า index นะครับ หน้าแรกก็จะไม่มีนะครับเราก็ลองดูเผยแพร่นะครับนี่ เวลาเรากดเผยแพร่นะครับในส่วนนี้ เป็นเวอร์ชันที่ล่างนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็น ที่เผยแพร่อยู่ขณะนี้นะครับเราก็กดเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เราก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาดูตรงลิงก์ตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปิดที่ Google นะครับจากนั้นในช่องค้นหาในช่อง URL ตรงนี้นะครับ Ctrl V กด Enter ลองดูนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเรานะครับก็คือ site.google/view/ น้องฤทธิ์ขีดภูภูแก้วนะครับ /index ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือเราจะได้แล้วนะครับเป็นหน้าแรกก็คือ index นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กลับมาที่ เว็บไซต์ของเราเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ลิงก์นะครับ Copy ลิงก์นี้ไว้นะครับเพื่อจะได้นำไปใช้ในการ เอาไปคัดลอกลงในตัวช่วยตัวต่อไปของเรานะครับก็คือเราจะต้องไป เปิดเว็บไซต์ Analytics Google ขึ้นมานะครับเป็นตัวช่วยของเราในการที่ทำให้เว็บไซต์ของเรานั้นสามารถถูกค้นพบด้วย Google ได้นะครับ อันดับต่อมาก็มาเปิดหน้าต่างใหม่กันนะครับในช่องค้นหาตรงนี้นะครับให้เราพิมพ์ Analytics นะครับ A N A นี่ครับ A N A L Y T I C เว้นวรรคทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วย Google นะครับ นี่จากนั้นกด Enter เลยครับ นะครับ นี่ครับตัวบนสุดเนี่ยนะครับ Google Analytics เนี่ยครับ ตัว Google Analytics นะครับก็คือเป็นบริการของ Google สำหรับ เก็บสถิติของผู้ใช้นะครับผู้ใช้งานบนเว็บไซต์และนำมาวิเคราะห์และก็แสดงผลในลักษณะ กราฟิกให้เรานะครับ นี่นะครับแล้วก็คลิกเข้ามาเลยครับ เข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะยินดีต้อนรับสู่ Google Analytics นะครับ ตัวช่วยให้เราทำการวิเคราะห์และก็เชื่อมต่อ Google กับเรานะครับจากนั้นก็กดปุ่มเริ่มวัดตรงนี้ครับคลิกเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาสู่หน้าสร้างบัญชีตรงนี้นะครับ ในช่องนี้นะครับชื่อบัญชีใหม่ของฉันนะครับเราก็สามารถตั้งได้นะครับโดยจะใช้ภาษาไทยก็ได้นะครับอย่างเช่นของผมก็จะใช้คำว่า ครูติ๊กณรงค์ฤทธิ์นะครับนี่ นะครับ จากนั้นนะครับถัดลงมาก็จะเป็นการตั้งค่าการแชร์ข้อมูลบัญชีนะครับในส่วนนี้นะครับเราจะสามารถ ติ๊กเพิ่มก็ได้นะครับหรือจะเอาเฉพาะส่วนที่เขาติ๊กไว้ให้ก็ได้นะครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์และบริการของ Google การเปรียบเทียบนะครับการสนับสนุนด้านเทคนิคผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชีต่างๆนี้ นะครับโดยปกติเขาติ๊กไว้ที่3ช่องนะครับถ้าเราไม่ ติ๊กเพิ่มก็ได้นะครับจากนั้นก็กดถัดไปเลยครับนี่เข้ามาในส่วนถัดไปในส่วนนี้นะครับเขาก็เรียกว่าการสร้าง property นะครับในส่วนของการสร้าง property นะครับ property ก็คือในส่วนของการกรอกรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับแอปธุรกิจนะครับหรือบัญชีบัญชีหนึ่งนะครับซึ่งเราสามารถกรอกได้มากกว่า1รายการนะครับในที่นี้ผมก็สมมุติว่าเขียนว่าเว็บไซต์ครูติ๊กนะครับ นี่เว็บไซต์ครูติ๊ก นี่นะครับของผม นะครับจากนั้นเสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ ต่อมานะครับก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของข้อมูลทางธุรกิจนะครับเราก็สามารถเลือกตรงนี้นะครับเลือกรายการเดียวนะครับก็คลิกไปนะครับ อันนี้ก็คือหัวข้อที่หมวดหมู่ของเว็บไซต์เรานะครับเราอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะครับหรือกลุ่มใดนะครับเราก็เลื่อนหามาของผม น่าจะอยู่ในส่วนของงานและการศึกษาตรงนี้นะครับ ก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกแล้วนะครับขนาดของธุรกิจนะครับเราก็สามารถเลือกนะครับขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ใหญ่มาก ผมสมมุติเลือกขนาดกลางแล้วกันนะครับอันนี้ไม่ต้อง คิดมากนะครับเป็นการเลือกนะครับให้ ของทาง Google Analytics นะครับได้รับทราบตนเองนะครับส่วนหัวข้อต่อมาก็เป็นคุณตั้งใจจะนำ Google Analytics นะครับมาใช้ในการคำนวณด้านใดของธุรกิจนะครับเราก็เลือกสักหัวข้อนะครับ หรือหลายหัวข้อก็ได้นะครับที่ตรงกับธุรกิจของเรานะครับในที่นี้ผมก็เลือกสักหนึ่งหัวข้อก็เลือกข้างบนเนี้ย การพัฒนามีส่วนร่วมของลูกค้ากับเว็บไซต์ นะครับหรือแอปของฉันนะครับตรงนี้ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการอยากจะวัดอะไรนะครับวัดด้านใดก็สามารถติ๊กได้อีกนะครับ จากนั้นก็กดสร้างได้เลยนะครับ คลิกที่สร้าง พอคลิกที่สร้างก็จะมีข้อตกลง ของข้อกำหนดการให้บริการของ Google Analytics นะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ครับฉันยอมรับอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็กดฉันยอมรับนะครับ รอสักครู่นะครับก็จะนี่ครับเรียบร้อยจากนั้นเราก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ บันทึกแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ สมัครสมาชิกนะครับหรือสมัครเป็นการลงทะเบียนกับ Analytics ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการสร้าง stream ข้อมูลเพื่อรวบรวมข้อมูลนั่นเองนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เราเลือก Choose a platform แล้วก็คือเลือกแพลตฟอร์มที่เราจะใช้นะครับ เราก็เลือกเว็บไซต์นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้ามาสู่ในการตั้งค่า stream ข้อมูลนะครับ ก็จะมี URL ชื่อเว็บไซต์ของเราตรงนี้นะครับ ในส่วนช่องนี้นะครับให้เรา ไปเอาที่เราไปทำการ Copy Link นะครับของ นี่นะครับ Copy Link ของเว็บไซต์เรามานะครับนี่ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ Copy Link ตรงนี้นะครับ Copy Link นะครับสำหรับ ท่านที่ลืมนะครับ จากนั้นก็กด Ctrl V นะครับ นี่นะครับ Ctrl V นะครับเขาบอกว่า ต้องใช้ URL ของเว็บไซต์ที่ถูกต้องนะ อันนี้เราลบนี่ออกไปก่อนนะครับ ลบคำว่า index ออกไปนะครับ ไม่ต้องมี ลบ index ออกไปนะครับ จากนั้นในช่องด้านหน้าเนี่ยมันมี https:// อยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องมีนะครับ ก็ลบออกอีกเช่นกันนะครับ พอลบออกปั๊บนี่ครับเขาก็บอกว่าถูกต้องแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันมีข้อผิดอยู่เห็นไหมครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับในช่องของ URL เว็บไซต์นะครับ ต่อนั้นชื่อ stream นะครับ เราจะใช้ชื่ออะไรนะครับ เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมก็ใส่เมื่อกี้เว็บไซต์ครูติ๊กนะครับ นี่ครับเว็บไซต์ครูติ๊กนะครับ เสร็จแล้วก็สามารถกด stream ตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับในส่วนของ การ stream ข้อมูลนะครับ แล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมาบอกว่าเป็นรหัสการวัดเห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะเราก็โอเคปิดไปนะครับ เราจะก๊อปเอารหัสตรงนี้ไปใช้งานนะครับ ของผมก็ GS31K อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ กดคัดลอกไปนะครับ จากนั้นนะครับเราได้ ลิงก์รหัสนี้มาแล้วนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ชื่อ stream ก็คือเว็บไซต์ครูติ๊กนะครับ URL stream ก็ชื่อนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ คัดลอกไปนะครับ จากนั้นก็มาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ พอมาที่เว็บไซต์ของเราแล้วนะครับ ในส่วนของฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ฟันเฟืองตรงนี้ เขาเรียกว่าการตั้งค่าตรงนี้คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปแล้วนะครับ ในการตั้งค่าเราจะมองเห็นช่องตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้ที่เขียนว่า Analytics ตรงนี้นะครับ Analytics ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปปั๊บเขาก็จะบอกว่า เชื่อมต่อเว็บไซต์ของคุณกับบัญชี Google Analytics นะครับ เพื่อรับข้อมูลเชิงลึกและเมทริกเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ เราก็เอารหัสที่เราคัดลอกมาสักครู่นี้นะครับ มาใส่ในช่องนี้นะครับ Ctrl V นะครับนี่ได้มาแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นช่องนี้ก็จะเขียนว่าเปิดใช้งาน Analytics ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็เปิดใช้งานแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็กากบาทตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ กากบาทมานะครับ จากนั้นก็กดเผยแพร่สักครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็แสดงว่า เผยแพร่เรียบร้อยนะครับ เราไม่มีการเปลี่ยนแปลงเว็บไซต์ใดๆนะครับ ก็คลิกออกมานะครับ นะครับในส่วนนี้นะครับก็ ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับเราก็กาบาดตรงรายละเอียด stream นี้ได้เลยนะครับ พอกาบาดออกไปนะครับเราจะเห็นว่า มีการ stream เพิ่มขึ้นมา1แล้วเห็นไหมครับก็มีเว็บชื่อเว็บไซต์ครูติ๊กนะครับชื่อ stream ตรงนี้นะครับ ยังมีข้อมูลใดๆใน48ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเราเพิ่งติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา1หน้าต่างนะครับในเมื่อเปิด Google ขึ้นมานะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Search Console Google นะครับ นี่นะครับ Search Console Google จากนั้นก็กด Enter ได้เลยนะครับ นี่ครับเราก็จะได้เว็บไซต์ search.google.com ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ นะเราก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ Google Search Console เพิ่มประสิทธิภาพใน Google Search นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากดปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้นะครับที่เขียนว่าเริ่มใช้งานเลยตรงนี้นะครับคลิกเลยนะครับ นี่พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะเข้าสู่หน้า Google Search Console นะครับSearch Console นะครับเป็นการยินดีต้อนรับสู่ Google Search Console เลือกประเภท Property นะเริ่มเพื่อเพิ่มเริ่มต้นนะครับ เราก็มาดูในด้านขวามือนะครับในด้านขวามือคำนำหน้า URL ของเรานะครับ ตรงนี้ในช่องตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนำเอาลิงก์จาก Google Site ของเรานะครับจากนั้นนะครับเราก็กลับไปเอาลิงก์นะครับถ้าเพื่อนๆลืมนะครับก็ไปที่ลิงก์เว็บไซต์ของเราเหมือนเดิมนะครับก็มาที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กด คัดลอกลิงก์มานะครับก็กลับมาที่หน้า Search Console เรานะครับในช่องนี้นะครับเราก็กด Ctrl V นะครับนี่ เหมือนเดิมนะครับเราลบ Index ออกก่อนนะครับ ลบ Index ออกนะครับ นี่ นะครับจากนั้นก็กด ดำเนินการต่อเลยครับ เขาก็จะตรวจสอบแล้วก็ยืนยันอยู่นะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเป็นการยืนยันอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปที่ property ของเราได้เลยนะครับคลิกตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ยินดีต้อนรับสู่ Google Search Console ใหม่นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดปุ่มคำว่าเริ่มเลยนะครับนี่กดเลยครับ พอกดแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของ Google Search Console นะครับนี่ตอนนี้ ตรง Property ของเรานะครับจะมีเว็บไซต์เราอยู่เห็นไหมครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปิดออกไปนะครับรับทราบแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับเราลองทดสอบนะครับเราลองทดสอบ URL ของเราดูในส่วนตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ ลองดูนะครับ กด Enter กำลังตรวจสอบดัชนี ปรากฏว่า เขาบอกว่า URL ไม่ได้อยู่ใน Google นะครับหน้านี้ไม่มีอยู่ในดัชนี แต่ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดนะครับดูรายละเอียดด้านล่างนะครับ เพื่อหาสาเหตุนั่นเองนั่นหมายความว่าตอนนี้ Google นะครับยังไม่รู้จักกับเว็บไซต์ของเราเลยนะครับไม่มีอะไรเลยไม่มี ดังนั้นนะครับ ตรงนี้ก็มีคำอธิบายตรงนี้เราก็รับทราบไว้ก่อน นะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อต้องการอยากให้ Google Search นะครับเจอเว็บไซต์เรานะครับก็ต้องมาส่วนตรงนี้นะครับขอการจัดทำดัชนีนะครับตรงนี้นะครับก็คลิกเลยนะครับ กำลังตรวจสอบ URL ที่เผยแพร่จริง จะได้ทำดัชนีไหมนะครับลองดูนะครับอาจใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับในส่วนนี้นะครับเราก็รอก่อนนะครับ นี่นะครับเราได้มาแล้วนะครับ ขอการจัดทำดัชนีแล้วนะครับนี่นะครับเราก็กดรับทราบนะครับ เขาก็จะย้อนกลับมาในส่วนของหน้า Google Search Console เหมือนเดิมนะครับเราลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ปุ่ม มุมขวาบนตรงนี้นะครับเป็นการทดสอบ URL ที่เผยแพร่จริงนะครับก็คลิก1ครั้งนะครับ ก็จะรอเหมือนเดิมครับ 2-3 นาทีเหมือนเดิมรอนิดเดียวนะครับ นะครับโอเค ตอนนี้นะครับ Google นะครับ Google Search ก็มองเห็น ในส่วนของเว็บไซต์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ URL พร้อมใช้งานสำหรับ Google นั่นหมายความว่า ต่อไปนี้นะครับ Google นะครับ Google Search เนี่ยจะสามารถมองเห็นเว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นจาก Google Site แล้วนะครับเห็นไหมครับ มีการพร้อมที่สำหรับการบริการ ทำดัชนี URL เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับเว็บไซต์เรานะครับก็จะ มีชื่อปรากฏอยู่ใน Google Search นั่นเองนะครับเวลาคนต้องการอยากจะเข้าเว็บไซต์เราก็จะใช้วิธีการ search หาก็จะ พบเว็บไซต์เรานะครับซึ่งแต่ก่อนเรายังไม่สามารถที่จะให้ Google Search นะครับ ค้นหาเราได้แต่ต่อไปนี้นะครับเราก็จะสามารถค้นหาได้ด้วยคำดัชนีของเรานะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับในส่วนของ การ ทำให้ Google Search นะครับสามารถ search เห็น Google ของเราสามารถ search เห็นเว็บไซต์ของเราได้นะครับครับและนั่นก็เป็นวิธีการแนะนำให้ Search Engine อย่าง Google นะครับค้นหาไซต์ของเราเจอด้วยวิธีง่ายๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับไซต์ของเพื่อนๆได้นะครับหรือไปประยุกต์ใช้กับ portfolio ของเพื่อนๆที่ทำ เสนอผลงานทางด้านออนไลน์นะครับได้เป็นอย่างดีนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยแชร์ช่วยไลค์นะครับถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับฝากไว้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ